tao sẽ bỏ bỏ tết tu bao nhiêu <Nhạc> gì gì luôn nè mà cho chống Cái sự cho bao nhiêu tiền à, mua lửa hay nâng thiết nữa mua cầu lì, thành tao như mua cầu lì chống theo thế mà xóa xóa mà đi cha tết chơi nó giống xóa chứ, xóa thì phải chừng nào là nè, xóa như chống là, thế một cầu lì thế nè, mua nâng แสงสว่างที่ใช้ที่จอดรถนั่นเองนั่นคุณยศต่อหล่อเฉยเกินนะลุคเชตินลอยสนักงานนะน่ะนายกรัฐมนตรีนะน่ะโอ้ประธานาธิบดีเขาเนีนายกรัฐมนตรีนะ

มนะนะันกุลอดดาวใจกรรดีสะนนอเฮ้ยดยังนะเอกลักษณ์อออกกรรของประเทศเรานะในยะคคอสินโน very important in Laos เวียนเทีนะนะะนะนย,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 ยนะน,นน่ะเราไมอน่นนะออตดาวริจมยานะ้ลอดามเตนอเนะ

France? Netherlands? Netherlands? Oh, okay. Spain? Oh. So Spain? <laughs> yeah. oh. Uh, I live in Thailand. Okay. Yeah, I just come to travel. Can I to you? to talk to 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 Netherlands to na? La lu za. me me no na na.

ที่คอขบเปียนตจมลอแล้ไปจากขบเปียนมาให้แล้วนะจะมองมองอามมนตัอนเ้ต่วนันจะน่ามาชิปงอีกบ้าอีกกีน่ะชิปงอีดล่านะ

ท้ายเหลือจะไปเฉลยทัชันะท้ายหอแ้วงนล้ตัดชานก็ทไทยเหลืออุ้มยน้อแล้วมลูกซ้นเลยไปเมกาจเมีบ้เจ้น่ะนะอ๋เบิ้งเบิ้งก่อนเบิ้งว่ามีหยางแซ่บออมีลูกซ้นขนมมีลูกซีนมีต่ำตกัแซ่บตัวันเดย์เจ้าน้อ นนฮัมนันนฮัมเส้นตนแซ่บน้าเลรับผัดพะย่ะลดนันน่ะาจมปลนะรายการเมนูน่นะนนเปใช่หรอว่าได้เอาโรใช้ได้โรใช้ปลาโร่อยมีบ่อฮอดอกเด้นนนะยรลูกซินเด้นนะแซ่บเดนะลูกซินอ่ทอลูกซินนนะ có toàn tổng mà cắt tất cả các bãi ạ sơ lại nè Lấy mua ý ăn khao nè, nó cho nó lấy mua đẹp khá xíu nè Ôi bây khó mắc pháo nó khó nè Chai chai đê nè, chai chai lá nè, chai chai đê của nhà có Cua mắc pháo nè, nè Coconut <coughs> khó nè Nhớ xong nè, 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 mùa nè nên là tuần rồi nhau, mấy cả tết là sai nè sắp lâu tụi nó to Thọ là xóa thọ nè á nè, cá lũng lâu nè, nó có tố lũng lâu nè chân trong nắc khổ luận dân chân là do phát tụi sai nè, nó khó trông nè Học cả tao rêu Ờ Nó tụi đắt lâu nè, tụi cho đúng nè, trong trông thế nè mà thế nè tụi mà ชักขอยไตเตาเลยนะพ่อให้เนะอ <Okay. S 2> โอเคตัวพูกยูน,ยยน,ยยนะไอ่ชิลรูนะนี่แต่ก็าชักขอยไตนะเต้านะอีป่านะโอเคเอาละกูมาไทกูเจนะ